ใส่หมวกแล้วผมยุ่งครับ
กางร่ม
อย่ามันบังออร่าของผมสิครับ
โอ้โหเออเอออ่ะเอาที่สบายใจ
นี่นี่นี่พวกเธอว่าใครกันนะจะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปออสเตรเลีย
ก็ต้องเป็นครับอยู่แล้วสิ perfect ขนาดนั้นทั้งเรียนเก่งแถมเป็นประธานนักเรียนอีกอย่างหล่อมากด้วย
เฮ้อเฮ้อแน่อยู่แล้วสาวๆที่ออสเตรเลียต้องเตรียมกรี๊ดเลย
นี่ตอนนี้คนทั้งโรงเรียนพวกเรากลายเป็นบ้ากรี๊ดครับกันไปหมดแล้วนะ
ก็แหย่สิเขาจะหล่อขนาดนั้นอ่ะ
เออแล้วฉันก็ไปรู้มาว่าไม่ใช่แค่ในโรงเรียนเรานะขนาดโรงเรียนอื่นที่อยู่ข้างๆเนี่ยพวกสาวๆยังปีนรั้วมาเกาะดูครับกันเต็มเลยอ่ะจริงเหรอเออจริง
หล่อนะ
เพื่อนเขามาแล้วเขามาแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆ
หัวใจละลายแล้ว
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับยังไม่ชินกับความหล่อของผมอีกหรอครับ
เฮ้ยไม่ชินไม่ชินเห็นทุกวันก็ยังหล่อทุกวัน ใช่
เออเออคิดอะไรกันคะ
โอ๊ยก็กินครับเนี่ยอย่ามายุ่งได้ปะ
นี่กินอะไรกัน
อย่ามายุ่งก็บอกว่ากินครับไงล่ะ
อะไรนะกินใคร
อ้าวอะไร ครูมาเหรอคะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู ครูมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยไหมคะ
นี่ โอ้โห ให้แล้วค่ะให้ตั้งหลายทีนะกรี๊ดกันอยู่นั่นไม่กับเออหมูหรือตามันกรี๊ดอะไรกันนักกันหนาฮะ นี่เด็กชายครับมาอยู่ตรงนี้ทำไมนั่งที่สิเรียนหนังสือแล้ว อะไรเนี่ยยืนแกล้งหล่ออยู่ได้ นี่พวกเธอก็เหมือนกันกรี๊ดอยู่ได้ตั้งใจเรียนค่ะ
ค่ะค่ะ
A few moments later.
หนูดีเล่นบาสกันไหม
เออเล่นเล่นแต่ว่าชวนครับไปหน่อยได้ไหมอะ
อืมได้ได้เอาสิ
ครับ
สวัสดีครับสาวน้อย
เฮ้ยครับไปเล่นบาสกันไหมนายทั้งตัวสูงหุ่นดีนายน่าจะเล่นบาสเก่งนะ
เล่นบาสเหรอครับอืม
นะนะไปเล่นบาสกับฉันหน่อยนะนะนะ
ไม่นะครับ
เอ้าทำไมอะครับนายน่าจะเล่นเก่งนี่ไปเล่นกันเถอะ
ไม่นะครับผมกลัวเหงื่อแตกครับ
ฮะเหงื่อแตกแล้วทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะเสียทรงครับ
ฮะไม่กล้าเล่นบาสเพราะว่ากลัวเหงื่อแตกแล้วผมเสียทรงเนี่ยนะ ฉันไม่เห็นกลัวเลยไปไปเถอะดีไม่ไม่สนใจครับหรอก
ครับเปล่า
เออนายช่างมาเถอะไปไป
<laughs> ยืนเท่ๆต่อดีกว่า
อืมเอาเลย กล้าหน่อยเอาเลย
นี่นี่ครับนี่เรามีขนมมาให้เต็มเลยเอาไหม
ขนมเหรอครับ
อ่านี่ครับอันนี้อันเนี้ยอร่อยมากเลยนะแล้วก็มีอันเนี้ยชอบมากเลยส่วนอันเนี้ยนายน่าจะชอบนะลองลองไหมล่ะอ่านี่นี่ลองลองกินดูดิ
ไม่กินล่ะ
ทำไมอะคะ
อ๋อกลัวอ้วนนะครับ
ฮะ กลัวอ้วน
เฮ้ยนี่นายไม่เห็นใจเพื่อนฉันบ้างเหรอเพื่อนฉันอุตส่าห์เอามาให้ดูสิจะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวฉันเก็บไว้กินเอง
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยพิมพ์
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันเก็บไว้เอง
พิมพ์พิมพ์กลับมาก่อน
ชอบดีนะไปเลยนะบ๊ายบาย
พิมพ์กลับมาก่อน
จริงดิ เออตามใจเธอ ค่ะขอเพื่อนฉันถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เห็นไหมนายแค่เนี้ยง่ายจะตายไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปไปไปนี่เดี๋ยวฉันถ่ายเลยนะมาเอาสวยๆเลยนายยิ้มนายยิ้มหนึ่ง ครับหันหน้ามาหน่อยสิไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเห็นแต่ผมกับหลังกับขาเนี่ยหันหน้ามาหน่อยถ่ายรูปคู่อันไหนยิ้มหนึ่งสองสาม ครับหันหน้ามาได้ยินไหมเนี่ยแล้วมือเท้าอยู่นั่นแหละคะทำไมมันบังไปหมดแล้วเอาลงเอามือลง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันไม่หลอกครับ
ได้ ได้เอามือลง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันไม่หลอก
ได้เอามือลง
ห้ามถ่ายครับห้ามถ่าย
อ้าวก็เมื่อกี้บอกถ่ายได้ไงแล้วทำไมตอนนี้บอกห้ามถ่ายล่ะ
ถ่ายได้แต่ต้องถ่ายมุมนี้เท่านั้นครับ
ฮะทำไมอ่ะ
มุมนี้เท่สุดแล้วครับ
โอ๊ยนายฉันขอโทษนะแต่ถ้าเธออยากถ่ายมากเธอถ่ายไปเองเลยแล้วกันฉันไม่เอาด้วยแล้วเรื่องเยอะ
ไม่นะพิมพ์ เอา ครับครับงั้นถ่ายแล้วกันนะ เห็นแค่แผ่นหลังก็ดีใจแล้ว
A few moments later.
อ่ะนักเรียนคะที่สัปดาห์หน้านี้เราจะไปทัศนศึกษาที่เมืองโบราณอยุธยากัน้นี่ตื่นเต้นไหม
เย ไม่ได้ไปทัศนศึกษานานมากแล้วเนาะอยากไปเนาะ
อยากไปไหมอยากไปไหม
มากเลยค่ะครู
นี่ทุกคนเนี่ยส่งใบตอบรับจากผู้ปกครองเซ็นว่าจะไปกันหมดแล้วนะขาดแต่ครับมายังไม่ส่งเลยทำไมล่ะครับ
อ้าว
อ๋อผมไม่ไปหรอกครับครู
อ้าว
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เอ้า ทำไมอะเด็กชายครับนี่เพื่อนๆเขาอยากไปกันใหญ่แล้วทำไมเธอถึงไม่ไปอะ
<laughs> ผมกลัวตัวดำครับ
หากลัวตัวดำเหรอเออเธอก็ใส่หมวกไหมเออหรือว่าทาครีมกันแดดก็ได้นะอ่ะจะกางร่มก็ได้ถึงขนาดไม่ไปเลยเหรอ
ใส่หมวกแล้วผมยุ่งครับ ครีมกันแดดทำให้ผิวเสียครับ
โอ้โห งั้นนี่ไงกางร่มไหมกางร่ม
เดี๋ยวมันบังออร่าของผมสิครับ
ฮะถือร่มแล้วบังออร่าเหรอ
โอ้ ใช่จริงจริงจริงถือร่มแล้วบังออ
นี่ ครูว่ามันจะเกินไปหรือเปล่าเด็กชายครับ
ไม่ สำหรับคนหล่อๆอย่างผมนะครับ
โอ้โหเออเอออ่ะเอาที่สบายใจไม่ไปก็ไม่ไปอ่ะครูตัดชื่อเธอออกนะ
นี่นี่นี่พวกเธอว่าใครกันนะจะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปออสเตรเลีย
ก็ต้องเป็นครับอยู่แล้วสิ perfect ขนาดนั้นทั้งเรียนเก่งแถมเป็นประธานนักเรียนอีกอย่างหล่อมากด้วยเนี่ยทางออสเตรเลียต้องกรี๊ดแน่นอนเลย
แบบนี้คงเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติแน่เลยอ่ะ
<laughs> แน่อยู่แล้วสาวๆที่ออสเตรเลียต้องเตรียมกรี๊ดเลย
เออเออเออ เจ้ยนี่ตัวอะไรมายืนตรงนี้นี่ ไปนั่งที่มายืนตรงนี้นี่อ่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนี่ผลการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนเนี่ยไปทำกิจกรรมในช่วงซัมเมอร์ที่โรงเรียนที่ออสเตรเลียออกแล้วนะนี่รู้ไหมว่าตัวแทนของโรงเรียนเราหนึ่งเดียวคนนั้นคือ
ค่ะ
เด็กชายประกิตห้องสองค่ะ
ครูครับผมไม่ได้ชื่อปากิจนะครับ
อ้าวครูรู้แล้วเธอไม่ได้ไง
ทำไมครับไม่ได้อะคะครูเห็นทุกคนอวยครับกันใหญ่เลยว่าทั้งหล่อทั้งเป็นประธานนักเรียนเหมือนเป็นตัวเต็งนี่คะครู
เขาทางโรงเรียนน่ะไม่กล้าเลือกครับหรอกเพราะว่า summer ที่ออสเตรเลียเธอรู้ไหมคือว่าแดดมันจะแรงร้อนแรงมากนี่แล้วถ้าเกิดว่าไปเนี่ยคนอย่างครับเนี่ยกลัวดำกางร่มก็ไม่ได้ใส่หมวกก็ไม่ได้ทาครีมก็กลัวผิวเสียอย่างเงี้ยมันจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเขาได้ไงนี่แล้วตัวแทนโรงเรียนก็ต้องไปทำกิจกรรมทำกิจกรรมแล้วถ้าเกิดร้อนเหงื่อแตกผมเสียทรงครับก็ไม่เอาและอีกอย่างกินนู่นกินนี่ก็ไม่ได้กลัวอ้วนใช่ไหมนี่เราต้องไปอยู่กับ host family ถ้าเขาทำอาหารออสเตรเลียแบบว่าเออพอกพูนไปด้วยเนื้อสัตว์ไขมันแป้งแล้วนี่ไปกินไปปฏิเสธว่าไม่เอาครับไม่เอาครับเนี่ยมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงโรงเรียนฉะนั้นครูก็เลยเลือกเด็กชายประกิตห้องสองเนี่ยที่เขาเออตัวล่ำๆไม่กลัวแดดดำก็ได้ทำกิจกรรมก็ดีเหงื่อเหม็นตัวก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ไงคะ
ฮะ ไม่ แล้วที่สาวๆที่ออสเตรเลียทำไงครับ
นี่ครับไม่ต้องไปห่วงสาวออสเตรเลียเลยห่วงตัวเองก่อนไหมเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรนอกจากนั่งก้มหน้ายืนก้มหน้าอยู่เนี่ยคิดว่าเท่มากหรอผมมาบังหน้าหัวสกปรกจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วดูดูดูไม่อยากเงยหน้าขึ้นมากลัวเงยหน้าแล้วหน้าเป็นขี้กากเหรอฮะแล้วยิ้มเนี่ยยิ้มเห็นฟันไม่ได้เลยใช่ไหมกลัวว่าจะเป็นขี้ฟันเกาะหัวหรือไง
พอแล้วหยุด
ทำไมทำไมต้องหยุดโหจะร้องไห้เหรอจ๊ะยอมรับความจริงไม่ได้แล้วไงฮะ
ก็ได้ฉันจะไม่ติดหล่อแล้ว
อี โอ๊ยเอาคำคนเดิมดีกว่าไหมเนี่ยอีแบบนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
สอง